ณ หมู่บ้านเล็กๆริมป่าใหญ่ที่เงียบสงบ ชาวบ้านที่นี่มีความเชื่อว่าในป่าลึก มีงูเจ้าป่าเฝ้าดูแลดินแดนแห่งนี้มานานนับร้อยปี งูเจ้าป่าถูกเล่าขานว่าเป็นงูที่มีเกล็ดสีทองเรืองรอง และมีพลังในการสาปแช่งผู้ที่ทำลายสมดุลของธรรมชาติ เด็กหนุ่มชื่อว่ากัน เป็นคนในหมู่บ้านนี้ เขาเป็นคนกล้าหาญแต่ค่อนข้างดื้อรั้น ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเขามักจะหัวเราะเยาะเวลาผู้เฒ่าผู้แก่เล่าถึงงูเจ้าป่า วันหนึ่งกันกับเพื่อนสนิทชื่อวิทย์ตัดสินใจเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ พวกเขาได้ยินมาว่าที่โป่งน้ำแห่งหนึ่งในป่าลึกมีสัตว์ใหญ่ลงมากินน้ำบ่อยครั้ง และหากล่าได้จะสามารถขายหนังสัตว์ได้ราคาดี พวกเขาเดินทางข้ามวันข้ามคืนจนมาถึงโป่งน้ำ ในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมดักสัตว์ เสียงประหลาดคล้ายเสียงลมกระซิบดังขึ้นรอบตัว อย่าล่วงล้ำ ป่าแห่งนี้เป็นเขตต้องห้าม วิทย์สะดุ้งเฮือกหันไปถามกันว่าได้ยินไหม แต่กันกลับหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่าอาจเป็นแค่เสียงลม ทั้งสองตัดสินใจไม่สนใจและเริ่มดักซุ่มรอสัตว์ในค่ำคืนนั้น ทว่าในยามค่ำคืนขณะพวกเขานั่งเฝ้าอยู่ ก็มีเสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามา เสียงแหวกต้นไม้เหมือนมีบางสิ่งใหญ่โตเคลื่อนตัวเข้ามาหา พวกเขาจับไฟฉายส่องไป และในทันทีที่แสงไฟกระทบสิ่งนั้น สิ่งที่เห็นคือดวงตาสีแดงเรืองรอง และเกล็ดทองที่สะท้อนแสงไฟ มันคืองูยักษ์ งูตัวนั้นมีขนาดใหญ่กว่าต้นไม้ใหญ่ มันเลื้อยเข้ามาอย่างช้าๆ กันกับวิทย์ตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก ก่อนที่เสียงเยือกเย็นจะดังขึ้นในอากาศ ผู้ที่กล้าบุกรุก เตรียมรับผลของการกระทำของเจ้า ทันใดนั้นพื้นดินรอบๆตัวพวกเขาเริ่มสั่นสะเทือน และทั้งคู่ก็พลัดตกลงไปในหลุมลึก ขณะที่เสียงหัวเราะเยือกเย็นของงูยักษ์ยังดังก้องอยู่ในอากาศ กันและวิทย์ลืมตาขึ้นมาท่ามกลางความมืดมิด พวกเขาพบว่าตัวเองตกลงมาในหลุมลึกที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์และกลิ่นอับชื้น วิทย์ร้องด้วยความกลัว กัน นี่มันเรื่องอะไรกัน เราอยู่ที่ไหน กันพยายามตั้งสติแล้วหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปรอบๆ พวกเขาพบว่าหลุมนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่หลุมธรรมดา แต่มันมีลวดลายประหลาดแกะสลักบนผนัง คล้ายรูปงูพันเกี่ยวกันอย่างวิจิตร รอบๆ ยังมีซากกระดูกสัตว์ที่ดูเหมือนถูกกัดกินจนเหลือแต่เศษ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ กันพูดพร้อมดึงวิทย์ให้ลุกขึ้น ทั้งสองเริ่มสำรวจหลุมแต่ไม่ทันไร เสียงเลื้อยที่ดังแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากมุมมืดของหลุม วิทย์หยุดนิ่งดวงตาเบิกกว้างกัน อะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น แสงไฟฉายส่องไปยังมุมหลุม และสิ่งที่พวกเขาเห็นคือ งูยักษ์สีดำ ตัวหนึ่งที่มีดวงตาสีทอง มันไม่เหมือนงูธรรมดาเพราะหัวของมันมีเครื่องประดับคล้ายมงกุฎประดับด้วยอัญมณีแดงเรืองรอง งูตัวนั้นพูดด้วยเสียงเย็นยะเยือก เจ้าคิดว่าการเข้ามา ล่าสัตว์ในป่าศักดิ์สิทธิ์นี้จะไม่มีผลอะไรเลยหรือ วิทย์ตัวสั่น ได้โปรด เราไม่รู้ว่าที่นี่เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ ปล่อยเราไปเถอะ แต่กันกลับพูดสวนขึ้น ทำไมเราต้องเชื่อคำงูอย่างเจ้า เจ้าคือผู้ที่ข่มขู่พวกเรา งูยักษ์แสยะยิ้มและเลื้อยเข้ามาใกล้ ข้าคือผู้พิทักษ์ของป่านี้และข้าคือผู้ที่ดูแลสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ การบุกรุกและทำลายของเจ้าคือการท้าทายคำสาปแห่งป่า ทันใดนั้นผนังหลุมก็เริ่มเปล่งแสงสีทอง ลวดลายงูบนผนังเหมือนมีชีวิตและพันเลื้อยไปทั่วพื้นผนัง หากอยากมีชีวิตรอด เจ้าจะต้องพิสูจน์ความกล้าหาญและหัวใจของเจ้า งูยักษ์กล่าวก่อนที่จะพ่นหมอกสีทองใส่พวกเขา ทันใดนั้น กันและวิทย์ก็หมดสติไป เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นป่าที่งดงามเกินจินตนาการ ต้นไม้สูงเสียดฟ้า แม่น้ำใสสะอาดราวกระจกและสัตว์ป่าที่ไม่เคยพบในโลกภายนอก เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่ ป่าทองคำ ดินแดนที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยได้กลับออกไป กันและวิทย์เดินลัดเลาะไปใน ป่าทองคำ ดินแดนที่สวยงามเกินคำบรรยาย แต่เต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงลมพัดกระซิบเสมือนมีใครเฝ้าจับตามอง พวกเขารู้ตัวดีว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ธรรมดา ขณะเดินลึกเข้าไป พวกเขาก็พบกับศาลเจ้าเก่าแก่กลางป่า ที่หน้าศาลมีรูปปั้นงูยักษ์สีทองตั้งตระหง่าน ขณะที่ทั้งสองยืนมองด้วยความสงสัย งูยักษ์ตัวเดิมก็ปรากฏตัวอีกครั้ง ดวงตาสีทองของมันจับจ้องทั้งคู่ ข้ายื่นโอกาสสุดท้ายให้เจ้า งูพูดด้วยเสียงก้องกังวาน จงเลือกเสีย ระหว่างยอมรับความผิดและสาบานว่าจะปกป้องธรรมชาตินับแต่นี้ หรือเจ้าจะสูญสิ้นทุกสิ่ง กันกัดฟัน ทำไมเจ้าต้องตั้งเงื่อนไขกับเราขนาดนี้ เราแค่ล่าสัตว์ไม่ได้ทำลายป่าทั้งป่าเสียหน่อย งูยักษ์พ่นลมหายใจเยือกเย็นจนลมพัดวูบไปทั่ว เจ้ามนุษย์ เจ้าไม่เคยเข้าใจ หากไม่มีข้าป่านี้คงกลายเป็นเถ้าถ่านเพราะความโลภของพวกเจ้าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยที่นี่จะสูญสิ้น เจ้าคิดว่าการล่าสัตว์เพียงเพื่อผลประโยชน์ตัวเองนั้นไม่ใช่การทำลายหรือ วิทย์เริ่มน้ำตาคลอกัน พอเถอะเราอาจจะผิดจริงที่เข้ามาในป่าโดยไม่เคารพ กันนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะถอนหายใจ ข้าขอโทษ เขากล่าวเสียงแผ่ว หากการกระทำของเราส่งผลร้ายแรงขนาดนั้น ข้าสาบานว่าจะไม่ทำลายธรรมชาติอีกต่อไป และจะบอกเล่าเรื่องราวนี้แก่ผู้คน เพื่อให้พวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของป่า งูยักษ์จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของกันราวกับจะวัด ความจริงใจก่อนที่มันจะเอ่ยขึ้น คำพูดของเจ้าจะต้องเป็นจริง มิฉะนั้นคำสาปจะกลับมาและพรากทุกอย่างที่เจ้ารัก ทันใดนั้นงูยักษ์ก็ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับแสงสว่างจ้าที่ปกคลุมทุกอย่าง เมื่อกันและวิทย์ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาพบว่าตัวเองนอนอยู่ริมป่าที่หมู่บ้าน ทุกอย่างเหมือนความฝัน แต่บนข้อมือของทั้งคู่ปรากฏรอยสลักเป็นรูปงูสีทอง ขณะที่พวกเขามองรอยนั้นเสียงของงูยักษ์ก็แว่วเข้ามาในความคิด จงรักษาสัญญา หลังจากเหตุการณ์นั้น กันเปลี่ยนไป เขาเลิกเป็นพรานล่าสัตว์และหันมาปลูกป่าและเผยแพร่ ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ วิทย์เองก็ช่วยเขาอย่างเต็มกำลัง รอยสลักรูปงูยังคงอยู่บนข้อมือของทั้งคู่ เป็นเครื่องเตือนใจถึงบทเรียนสำคัญ เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานใน หมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าลบหลู่ป่าใหญ่อีกและเสียงกระซิบในป่าก็เงียบสงบลง นับแต่นั้น